สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ในที่ห้องพักนะคะ มาถึงแล้ว มานานมากก็จะให้ดูข้างในห้องนะ อันนี้ซึ่ง นี่ ห้องน้ำครบเลย โอ้มีที่ปรับน้ำอุ่นด้วยนะคะ ผ้าม่านเรียบร้อย เตียงนอนผ้าม่าน แล้วก็นี่โทรทัศน์นะคะ อันนั้นตู้เสื้อผ้า อันนี้คนปุ๊ปู่
อาจารย์ปริญญามองว่า
นี่จะให้ดูรอบๆบ้าน
อาจจะมองตรงกันแล้วแหละว่า เวทีใหญ่ตอนนี้เนี่ยซึ่งก่อนหน้าที่มีมวลชนมากมายก็คือ
ออกไปนู่นเลยหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลย
รู้แล้ว ออกถ่ายหน้าบ้านเลยลูก
นี่หน้าบ้านลมเย็นสบายมากเลยค่ะ
เราบอกเขาบรรยากาศเป็นไงบอก
บรรยากาศดีค่ะ มีผีเสื้อ อันนั้นเป็นบ้านของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือบริษัทของแผนกเรานี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือห้องเรา อันนี้ก็ไปเที่ยวนะเช้า ต่างๆอันนี้บ้านใครไม่รู้นะคะ บ้านหลังนู้น อันนี้ก็ห้องคนอื่นเขา ห้องเพื่อนปู่ล่ะค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เมื่อกี้ที่เราเพิ่งไปฟาร์มแกะมานะ รู้ไหมทำไมวันนี้เราถึงได้ลงตอนบ่ายๆ และทำไมไม่ไปเรียน เพราะว่าวันนี้เราลาหยุดเพื่อมาเที่ยวนี่แหละ สบายมากๆเลยนะคะ วิวบรรยากาศ บ๊ายบาย